ไข่แดงดองน้ำปลานะจ๊ะ เมนูไข่แดงดองน้ำปลาจ้ะ เดี๋ยวอีกสัก5 ชั่วโมงเรามาชิมกันเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจากช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นะจ๊ะ วันนี้ AJ พากินพาเลาะ channel จะพามากิน นี่เลยจ้ะ
ไข่แดงดองน้ำปลาจ้า กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆ1จาน
ชิมกันเลยนะจ๊ะ ไข่แดงเยิ้มๆจ้ะทุกคน เห็นเขาบอกว่ามันอร่อยจ้ะ มันเหมือนไข่ปูเงี้ย ก็เลยอยากลองดูแหมทุกคนจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไป ตักไข่แดงเยิ้มๆจ้ะ โอ้โห ทุกคนดู ดูจ้ะ อร่อยจ้ะทุกคน อร่อยมาก ถึงใจมากจ้ะ ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ จ้ะทุกคน เด็ดจ้ะ แบบ แซ่บมาก ไม่คาวจ้ะ ทำน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เด็ดจ้ะ อร่อยจ้ะ เหมือนที่เขาว่าเลยจ้ะไม่คาวนะจ๊ะ อร่อย แซ่บจ้ะเมนูนี้ผ่านจ้ะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง AJ พากินพาเลาะ Channel หน่อยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปไวๆนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย